สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้เบนก็สิพามากินส้มตำใส่อันปลาร้าแม่เหรียญ บ่ได้โฆษณาเด้อจ้ะเด้อ อันบอกให้ฟังซื่อๆ ปลาร้าแม่เหรียญแซ่บๆ แล้วก็ตำบักหุ่ง แล้วก็ผักลวกไก่ย่างเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ มากินนำกันกับ New BN Channel เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพบกับ New BN Channel อีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ New BN Channel ก็สิพามากินตำบักหุ่งไก่ย่างแล้วก็ผักลวกเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิไปกินก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่มาติดตามรับชม New BN Channel ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้ะเด้อ จับมือไปนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ สู้ไปนำกันนี่ล่ะ พวกเฮาผู้บ่ทันได้ผ่านก็ขอให้ผ่านกฎ YouTube สุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ สู้ไปนี่ล่ะ เฮ็ดไปม่วนๆ ไปนำกันนี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ มากินกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ไก่ย่าง ย่างคักหลายจนกรอบ ช่วงนี้เห็นนิวบีเอ็นกินดู กินนั่นให้เบิ่งดูอยู่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบ่ทันได้กลับไปเฮ็ดงาน เดี๋ยววันอังคารหน้าสิกลับไปเฮ็ดงาน เอาไปเฮ็ดงานก็สิยุ่งแน่เนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยได้มากินให้เบิ่งปานนั้น แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายจ้ะ ใส่พริกสามหน่วยหนึ่งก็เผ็ด โอ้ย นั่งอยู่หม่องนี้มันก็ได้มุมกล้องดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ ซื้อไก่ย่างมาแต่ห้าง ก็เลยไปอุ่นอีกรอบมากิน กรอบๆ นิวบีเอ็นก็สิเฮ็ดแต่แบบเก่าของเจ้าของนี่ล่ะที่ว่าไปซื้อของเฮาอยู่จั่งใดเฮาก็เฮ็ดจั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะเฮาจั่งเฮานิวบีเอ็นกินจั่งซี้ก็กินจั่งซี้เพราะว่างานของนิวบีเอ็นน่ะมันต้องตื่นแต่ตี 5นิวก็เลยบ่ค่อยได้กินนั่นบ่ค่อยกินแป้งปานนั้นก็กินอยู่แต่ว่าก็บ่ได้กินทุกมื้อจ้ะก็กินแนวอื่น กินผักผลไม้กินถั่วไปจั่งซี้ล่ะจ้ะสิบ่กินหนักมื้อเดียวไปเลยน่ะจ้ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะเดี๋ยวงวดหลังคลิปหลังนิวบีเอ็นจะมาเล่าให้ฟังดอกว่านิวบีเอ็นเฮ็ดงานอิหยังเนาะจ้ะเนาะเราก็มาอยู่แคนาดาได้จักปีแล้วก็จังค่อยบอกกันคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าคลิปนี้มันก็สิยาวโพดเดี๋ยวขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะถึงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านิวบีเอ็นก็ขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนเก่านิวบีเอ็นก็พยายามไปเยี่ยมสุผู้สุคนอยู่เด้อจ้ะเด้อผู้ใดมาเยี่ยมนิวบีเอ็นนิวกับเย็นก็ไปเยี่ยม เพื่อนใหม่ก็รอแน่เด้อจ้ะเด้อนิวบีเอ็นก็ไปแท้แน่นอนล่ะไปซ่าก็ไปแท้แน่นอนเนาะจ้ะเนาะเข้าใจกันเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ thank you บ๊ายบาย